นโมมิพุทธเตจะสารตานตยญาธรรมมิกาเตจะปสิทธิปสิทธิวานารายปารามิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคมพี พระขากาหาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารมพผาใจยาปาสีทีปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาทินาทีนาทีใจยาใจยาขาคลละตลละนีใสนิไรใสเซ็นนเม รุราชพนนรดีชัยชัยคัคำพีประสมพีนาเคนทานาคีปีสัตยภูตากาลีชัยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาทานามุขาชาชัยชัยวรุณ นโมุคาสะตราชัยยะชัยยะจำปาพินาคากลาคันทบชัยยะชัยยะกัจจคพลนาตุรงสุกราุชมสีหาปียคาทีปะชัยยะชัยยะวรุณนโมคาญาตราชิตาชิตาเสนนาารี ปุนาสุทินอรณีชัยาชัยสุขาสุขาทีวีชัยาชัยทอรณีตาเลสัทาสุชัยาชัยาชัยทอรณีสันตินสัทธาชัยาชัยมังกรารัญญาภาวะเคชัยาชัยวรุณนายก เกชัยยชัยยรักษาเสสุรภูชาเฮชาชัยยชัยยพรหมินทักขานาชัยยชัยยราชาธิราชศาสชัยชัยยชัยยะปัาวิงสัพพังชัยยชัยยอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหิสุโรฮาโรฮารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรักโกชัยยะชัยยะนาโกวิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจเวนะเตโยจักุเวโร วารุโนปิจาอาคิวายโอจับปาจุนโหกุมาโรตัตตารัตโกอัทธารสัมหาเทวาสิทธิตาปัสสัตายโยอิสิโนสาวกัสัพพะชัยยาระโมพวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสทีภาวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะโหตุเตเชยามังคะลังใจโยปิพุทธัสสะสิริมาโต ayang merasa japa di mata para cayo uko sayam di mande pamu di tahajaya tata prama mahisino cayo pi puta sasiri ayang merasa japa Pimato para อุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยะตาธาอินทคานามหิสิโนชโยปิพุตสาสิริมาโตอายังมารัสจปาปิมาโตปาราชโย ukho sa yam po ti man de pa mo thi ta chay ta tha te wa kana ma he si no chay yo pi putha sa si to ayam ma ra sa ja pa pi ma to pa ra chay yo ukho sa yam โุทธิมันเดหะปะโมทิตาชัยยตะทาสุปันนะคะนามะหิสิโนชัยโยปิพุทธัสสิริมะโตอะยังมะรัสสะจปิมาโตปราชโยอุโคสะยัมพุทธิมันเดปโมทิตาชัยยตา นาคานามหิโนชโยปิพุทธาสิริมาโตอายังมารัสชาปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยยมโพปิมันเดปามุ ทิ่ตาชัยยตทาสารพะคนามหิสิโนจยันโตโพธิยาโมเลสหกกายนั่งนันพิวัฒโนเอวังตาวังมิชยโยโอมิชยยตสุชยามังคาเลอปาราชิตาปันลังเก สีเสปะทวิโปคะเรอภิเสกเกสาปัพุทธานันอาคภาพโตปาโมติสุนักตังสุมังคะลังสุบาภาตังสุหุตตังสุขานุสุมุตโตจะสุยิ ทังพระมาริสุปัทกีนั่งกายกรรมมั่งวาจกรรมมั่งปัทกีนั่งปัทกีนั่งมนกรรมมั่งปานิทีเตปัทกีนาปัทกีนานิกัรตวานาละพันตัดเตปัทภีนีเตอัตตะละ าสุกิตาวิรุณหะพุทธาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสสะสัพเปหิยาติภิสุนันตุโคนโุเยเทวาอาสมาธานิอาทิกาตาธทิกายุกา สัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยหากาจิปัตนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรัธาหยุตากาเลปวัตสันตุวัตสังวัตสาวาลากาโรคาจุปัตตวะ esa niwa ren tu jasa pataka ya sukang kiti sukang arahan tu yathara han namu mi Buddha teja saratanata yatham mi kata teja fasiti fasitiwa narahya parami สุราสีที่พร้อมมาจะอินท่าจะจาตุโลกะทำผิดรักข้ากหาสมุธาผู้ตุ่งขังข้าจะสารัตใจยาปาสีที่ปาวันตุเตใจยาใจยาทอรณีทออรณีอุทาตีอุทาตีนา นาทีชัยยาชัยยาคัคคละตนละนิัสนิไรใสเสนนาเมรุราชจะพ้นนอรทีชัยยาชัยยาคำพีประสมพีนาเคนตานาขีปีสัต์จะผู้ตากาลีชัยยาชัยยาตุน นิมิตาโรจีชัยชัยยะสิงกีสุธาธานามุคาชาชัยยชัยาวรุณนามุคาสัตราชัยยชัยจะจำปาพินาคากลาคันโทชัยยชัยากัจยาคนนาตุรงสุกรพุ ชงสีหาปียคาทีปาชัยชัยยวรุณนามคายาตราชีตาขิตาเสนนาหีปุนสุทินอรณี ชัยชัยสุขาสุขาทีวิชัยชัยทอรานีตาเลสัทธาสุชัยยะชัยชัยทอรานีสันตินสัทธาชัยชัยมังการาตัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายก เขชยาชยารักษาเสสุรภูชาเตชชาชยาชยาพรหมินทาคขานาชยาชยาราชาธิราชศาสชัยาชยาชยาปัาวิงสัพพังชยาชยาอรหันตตาปัดเกะกพุทธสาวังชยาชยาเห สุโรฮโรหารินเทวาชัยชัยพรมมาสุรักโคชัยชัยยะนาโควิรุณหาโควิรูปโคจันทิมารวิอินโทจาวนะเตโยจะกุเวโรวาุโนปิจหกิวายโยจะปา จุนโหกุมารตถาทารถโกอัฏราสมาฮาเทวาสิทธิตาปัสอาทยโยอิสีโนสาวกสัพพะชัยยระโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะใช ยากรรมเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยาสดทีเาวันตุเตเอเตนะพุทธาเตเชนะโหตุเตชจยามังคาลังใจโยปิพุทธัสสิริมาโตอายังมารัสสะจปปิมาโตปาราชโย Uko sayampo tibhante di pamo pita chaityatatha krama kana mahesino cha yo pi putasa siri matto para cha Uko sayampo tibhante pamo. ทิฏาชัยยะตาตาอินทคนามมเิสีโนชโยปิพุทธาสสิริมาโตอายังมารัสัจปาปิมาโตปาราจโยอุโคสยัมโพติมันเนปะโมทิตาชัยยะตาาเทวคนา

ayam merasa capa pi mato para cayo uko sayampo di ti mande pamu ti tata na mahisino mahisi no cayo pi ayam merasa capa para cayo ุโคสยัมโพที่มันเดปามุทีาตาชัยยัตถาสารัมภาคนามหิสิโนชยันโตโพทิยาโมเลสหกกายนั่งนันทิวัตโนเอวังตาวังมิชายโยโอหิชายตสุชายามังคาเล อาปาราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภะพุทธานังอาคับปโตปโมทติสุนักตังสุมังคัลังสุปาภาตังสุหุตตังสุขานุสุมุหุโตจะสุยิต Da Brahmmaari Supat An <Sing> maripati <Sing> Wine, ิจิตังปฏิตังสุหังชิปามวาติชิจตุสัเพโุเรนตุตังกัปปาจันโตพปนาตุยาตามานิโตติสรัตุยาตา โมมิพุทธเตจะสารตานตายธรรมมิกาเตจะปัสิทธิปัสสิทธิวานารายารมิสุราสิธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภี พระคากาสมุทาผู้ตุ้งคังข้าจะสารัมภาใจยาปาสสีที่ปาวันตูเตใจยาใจยาทอรณีทอรณีอุทาธีอุทาธีนาทีนาทีใจยาใจยาขะกลละตลละนิใสนิไรใสเสนนาเม รุราชพนนรธีชัยชัยคัมพีประสมพีนาเขนทานาคีปีสัตยพูตากาลีชัยชัยตุลนิมิตาโรจีชัยยชัยสิงกีสุธาธานามุขาชาชัยยชัยวรุณ นามูัสสะตราชัยยาชัยยาจำปะคินาคากราคันทบชัยยาชัยยากัจจคพลนาตุรงสุกราุชมสีหาพิยาคาทีปาชัยยาชัยยาวรุณนามูคายาตราชีตาขีตาเสนนาฮารี ปูนาสุทินอรณีชัยยชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยชัยยชัยยทอรณีสันตินสัทธาชัยยชัยยมังการาตรัญญาภาวะ